London Bridge is falling down, falling down, falling down. London Bridge is falling down, my fair lady.
สวัสดีครับ สวัสดีคนเล่นเกม <coughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอกินน้ำก่อน <coughs> สวัสดีครับ สวัสดี เออพูดไปแล้วนี่หว่า <laughs> โอเค ต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ casting game ที่พวกคุณไม่เคยคิดที่จะอยากดูนะครับ แต่ผมก็ยังคงอยาก cast ต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่กิจกรรมหลอนสานต่อจาก Halloween นะครับ November Continue Horror ในเกม Five Nights at Freddy's ภาค สอง นะครับ จาก part ที่แล้วที่ผมโดน Foxy สอยตูดไปเป็นที่เรียบร้อยกระโจนใส่หน้าเลยสัตว์ <laughs> โอเค เกือบตกเก้าอี้นะ โอเค มาสานต่อนะครับในคืนที่สองนะครับ อ่ะ มาจัดเต็มกันต่อนะ ไปลุยกันเลย ถ้า part นี้นะครับผมพูดติดติดขัดขัดๆหรือพูดดูพูดน้อยก็ขออภัยเพราะว่าเป็นเป็นร้อนในนะครับเพิ่งรู้ตัวว่าเป็นร้อนในได้ไม่นาน โอเค มา ลุยกันเลย โอเค สวัสดี เบื้องต้นเช็คก่อนเลยครับ กล้องวงจรปิด โอเค อ่าฮะ ซากซากซาก อ่า ซากไอ้นี่ยังอยู่ครบ มันมีชีวิต มันมีชีวิต บางสิ่งบางอย่างที่คุณมองไม่เห็น มันอาจจะมีชีวิตก็เป็นได้ เดี๋ยวนะ โทรศัพท์ไม่เข้าแล้วเหรอ เฮ้ย จริงดิ เอาเลยเหรอ เดี๋ยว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 โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาหมุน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 ก่อนเลยหมุนก่อนเลย โอเค อ่ะ ครบ โอเค สวัสดีบันนี่ นายนอนอย่างนั้นแหละ เฉยๆดีละ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ดำดำไอ้ดำดำนี้มาไงวะ มีปะวะ มันมีอยู่ใช่ไหมโอเค โอเค น่าจะเคลียร์นะครับ โอเค ขอดูเอ่อ area อ่า เมื่อกี้อีเด็กเคียนี่ <laughs> บอลลูน โอเค มึงเป็นตัวใบเบิกทางให้ฟ็อกซี่เข้ามาหากู สวัสดี อย่าหันมานะ ไม่เอ้ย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 ไม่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  โอ้โห โอ้โห ชัดเลย โอ้ เดี๋ยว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 โอ้โห ลิงห้อยหัว ลิงห้อยหัว โอ้ยโอ้ยเอาไปแล้วอ่ะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลมาแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลอยู่ไหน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 อ่าบันนี่อยู่นี่ชิก้าอยู่นี่ อ่ะไอไออ่าไอไอลิงเหล็กไอลิงเด็กอยู่นี่จิ้งจอกปะวะ เฮ้ยใส่ก่อนเลยกู ใช้ไฟฉายไม่ได้ <laughs> ไม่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 เอาเพิ่งตีสอง ไม่ อย่า หยุดขอร้อง โอ้ต้องไปไขลาน ต้องไปไขลาน ต้องไปไขลานอู้ย โอเคเร็ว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  What ฟ็อกซี่มา กูลุยต่อ มา ลุยกันต่อนะครับ แม่งกระโจนใส่หน้า โอเค มาลุยต่อครับผม เฮียนึกว่าไม่มีอะไรเฮ้ยเดี๋ยวเราฟ็อกซี่แม่งอยู่ตรงไหนวะ เออ part service ฟ็อกซี่แม่งอยู่ตรงไหนวะห้องไหนวะจริงๆ cam สิบเอ็ด โอเคมึงทำให้กูหลอนหลายรอบแล้วไอตัวเฮียเนี่ย ไอเด็กนี่เหมือนกันฮัลโหลฮัลโหล แม่ง โอเค อ่ะมาสคอตยังอยู่ครบนะครับอ่ะโอเคเปิดตรงนี้ก่อนโอเคเดี๋ยวจะงานเข้า อู้ shit แต่ยอมรับภาคนี้โหดภาคนี้โหดมากโหดกว่าภาคที่แล้วเยอะ นะครับ โอ้จับทางไม่ได้อะจริงๆภาคที่แล้วยังพอจับทางได้เออผ้าม่านเปิดฟ็อกซี่มาอะไรประมาณเนี้ยนะ โอเคไปดูซากก่อนโอเคซากยังอยู่ ทุกอย่าง standby คงที่อ่ะ โอเคไม่น่าจะมีอะไรเนาะ อ่าตีหนึ่งละ โอเค แม่งเมื่อกี้สะดุ้งหูฟังหลุดเลย โอเค อ่ะ สวัสดีสวัสดีสวัสดี โอเคขายก่อน อ่า ไอลีลานตัวเนี้ยทำให้เรามีปัญหา จริงๆพูดเลยโอเคยังอยู่ครบอ่ามันมาแล้ว อุ้ย อยู่ไหนล่ะทีนี้อ่าสวัสดี <laughs> โอเคมันมาแล้ว ไอตัวแปรที่ทำให้เราจิตใจไขว้เขว โอเค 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 มาสคอตยังอยู่ครบ สิ่งที่ อ๋อ ยังอยู่ <laughs> โอเค เปิดตรงนี้ก่อน เร็ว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 โอเค อ่า เคลียร์ โอเค โอเคนะ ไม่มีนะ ทางเดินเคลียร์ โอเค ทางเดินปลอดภัย ซากฟ็อกซี่ ซาก เอ่อ ซากบันนี่กับซาก เอ่อ เฟรดดี้ยังอยู่ครบ โอเค เสียงอะไรอะ เสียงตึกกึกกึกกึก โอ้ โอ้ โอ้ย ไม่อยู่แล้ว โอ้ย โอ้ อ๋อ อยู่นี่ อ้าว สวัสดี โอ้โห ตัวอะไรวะ จิ้งจอกเหรอ ลิงเหรอ เฮ้ย เด็กหาย ไอ้เหี้ย กูนึกออกละ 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 เด็กหาย เด็กหาย แม่งเอ้ย ต้องมาเปิดไอ้เหี้ยนี่อีก เร็ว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  เออ เปิดไม่ได้แล้ว โอ้ ครอบเลย สวมถุง สวมถุงทันที <laughs> อย่าทำให้กูเขว อย่าทำให้กูเขว แม่งเอ้ย เปิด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  อือ ซี่อีกแล้ว ทำไม ผมขออีกรอบหนึ่ง <laughs> ผมขออีกรอบหนึ่ง <laughs> มา ไหนๆก็ไหนๆแล้ว แม่งเอ้ย โอเค มา ลุยกันต่อ สามคืนฮะหรือโหด <laughs> ไอ้นี่มันไม่ใช่ฟ็อกซี่อ่ะ เออ ชื่ออะไรวะ ไม่ คือเบื้องต้นผมหา search search ข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต คือตอนนี้มันก็ยังไม่มีข้อมูลเปิดเผยออกมาอย่างเป็นทางการนะครับผม เพราะว่าจริงๆแล้วตัวเกมตัวนี้จริงๆแล้วมีกำหนดการว่าจะปล่อย เอ่อ สองพันสิบห้า ด้วยซ้ำนะ อยู่ดีๆมาวางขายพฤศจิกาทั้งนั้นอะจริงๆ ผมก็ไปทราบข่าวมาจาก PewDiePie เอ่อ ไม่ใช่ PewDiePie Markiplier นี่แหละนะครับ เออ เขาผมติดตามเขาตั้งแต่ Five Nights at Freddy's แล้วไง ก็พอเห็นอยู่ก็เลยจัดมา โอเค เปิด โอเค มีสมาธินะครับ อย่าโลก มา โอเค อยู่ครบนะครับ โอเค ซากยังอยู่ไหม โอเค ซากยังอยู่ น้องซาก น้องซาก โอเค มีซากเก่าซากใหม่นะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีซากพวกนี้เข้ามาร่วมหลอนกับเราแน่นอนนะครับ มันคงไม่นอนนิ่งเฉยๆ แล้วทำไมมึงไม่ส่งเทศบาลเก็บวะ <laughs> นี่ชิก้าอยู่นี่ สวัสดีชิก้า โอเค อ่า ยังอยู่ ยังอยู่ อ่า ยังอยู่ โอเค <laughs> สบายใจครับผม โอ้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  ไม่สบายใจแล้วครับ ผมขอโทษ ผมขอถอนคำพูด โอ้โห ย มาอีกแล้วมาอีกแล้วไอตัวไอปัจไอตัวปัจจัยที่ทำให้เราเขวมาอีกแล้ว โอเค โอเค มาสคอตในห้องนี้ยังอยู่ครบทางเดินมีไหมทางเดินเคลียร์โอเค ทางเดินเคลียร์นะ โอเคสวมไปก่อนเหี้ย อ่าฮัลโหลอีกแล้วฮัลโหลอีกแล้วไม่ ไม่ไม่ไม่ กูไม่คุยกับมึง เปิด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 ไม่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 กูไม่คุยกับมึง อย่าอย่าอย่าทำแบบนี้อย่าเฮ้ยแม่ง <laughs> เมาลั่น อย่าทำแบบนี้ขอร้องอย่าอย่าโอ้บันนี่มาแล้ว โอ้ไอเด็กนั่นก็มาแล้ว ไอเด็กนั่นมาแล้วไอ ไอเด็กถือลูกโป่งมาแล้ว อยู่ไหนอยู่ไหน โอ้สวัสดีบันนี่ โอ้โห ไม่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 ทำไมไม่มีประตูวะไอ้เหี้ยร้านใหม่มึงเนี่ย มึงบิ้วยังไงมึงไม่ทำประตู เปิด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 ครึ่งหลอดพอโอ้สวัสดีชิก้า กูใส่รอเลย ไม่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 โอ้เสียงเสียง เสียง ไม่ไม่ไม่ อย่า ชิก้าอย่าไปชิก้าโอ้โห โอ้ชิตเปิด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 กลับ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 เฮ้ยผิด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  ผิดใส่เออใส่ดิ โอ้ไปไปฟ็อกซี่ไม่เอาอย่า มาอุ้ย รอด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 เปิดกดเอ้ยเกือบไม่ทัน เฮีย โอเคไปแล้ว อุ้ย <laughs> หนูแกล้งผู้ใหญ่มันไม่ดีนะคะหนูอย่าหนูอย่ามายุ่งคือพี่อยู่ได้นะคะโอเคไหมคะคุณน้องพี่อยู่ได้ค่ะ คือ เออโอเคสวัสดีฟ็อกซี่ เปิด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 ก่อนเปิดก่อนตีสามตีสาม ฟ็อกซี่ไม่เอาไม่ไม่อย่าดิ <laughs> คือ คืออู้ ชิต เปิดไฟฉายไม่ได้อย่า ไม่หันหน้าหนี ไม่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 เราก็พวกเดียวกับนายอะ ไม่ไม่มีอะไรโอเคเปิดได้แล้วโอเคเปิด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 ไว้เปิดไว้อู้ ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โหอีกแล้วเอาอีกแล้ว มันเป็นไรวะไฟฉายเปิดไม่ได้ What the ไม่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  ไม่ไม่ไม่ ผมก็ยังไม่สามารถผ่านคืนที่สองไปได้ ยังไง คลิปนี้ผมก็คงพักไว้เพียงเท่านี้จริงๆแล้วกันนะครับ ขออนุญาตมาต่อคืนที่สาม ในคืนที่สองของเกม ถ้าถูกใจกดไลค์และอย่าลืมไปสนับสนุนเกมแท้ถูกลิขสิทธิ์จาก @PlayShop นะครับ ที่เขาสนับสนุนเกมดีๆแบบนี้มาให้ผม แล้วก็ถูกใจแฟนเพจ Play Chelios ด้วย โอเค บาย พูดอะไรไม่ออก